สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอยาริกา สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งและนี่เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมากันในหัวข้อนิยายชีวิตปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ในชะตาของเราในปีนี้ เป็นดวงโดยรวมนะคะ เหมือนเดิมพิกเด็กอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ ถ้าใครชอบก็เข้ามาดูค่ะ เป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวหรือว่าชมไว้เพื่อเป็นความบันเทิงก็ได้ค่ะ เราก็มีทั้งหมด สาม กองนะคะ จะมีพระจันทร์ พระอาทิตย์ แล้วก็สายรุ้งนะคะ ใช้เวลาเลือกไพ่ตามที่สะดวกเลย ใคร เลือกไม่ได้นะคะ กด pause ไว้ก่อน กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เลือกได้แล้วก็ไปชมคำทำนายกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับท่านที่เลือกกองพระจันทร์นะคะ หลายๆคนเนี่ยเป็นที่พึ่งพิงช่วยเหลือเพื่อนหรือว่าญาติมาตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ คนรอบข้างเห็นว่าคุณเป็นคนที่รักษาความลับได้ค่อนข้างดี จึงชอบมาปรึกษาหรือมาหยิบยืมความเมตตาจากคุณนะคะ บางท่านก็ได้พบเจอกับคนพิเศษเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ บางท่านก็มีโชคมีดวงมากเลยค่ะในเรื่องของการเสี่ยงทาย หรือว่าเอ่อเกณฑ์โชคลาภนั่นเองนะคะ ทิศทางสุขภาพการเงินในปีนี้นะคะ เรียกได้ว่ามาแบบ มาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะ บางอย่างอาจจะต้องรอคอยนิดนึงจากที่เคยแบบว่า มีโชคลาภอยู่บ่อยครั้ง หรือว่ามันถี่กว่านี้ รอบนี้อาจจะต้อง ยั้งไว้ก่อน หรือว่ามีบ้างประปรายนะคะ ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น แต่ว่าในตำแหน่งเจ้าชะตาเองเนี่ยยังเป็นไพ่หนึ่งเหรียญอยู่เนาะ แปลว่าไพ่ที่เสริมมาด้านข้างตรงนี้ก็อาจจะบ่งบอกได้ถึงว่าปีนี้อาจจะต้องเหนื่อยหนักกว่าเดิมสักเล็กน้อยนะคะ เป็นเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลัก ทางด้านของสุขภาพกายนะคะ ก็อยากจะให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับข้อเท้าข้อเข่า หรือว่ากระดูกคอนะคะ อาการไมเกรนปวดหัวหรือความเครียดต่างๆนะคะ เนื่องจาก มีเรื่องที่จะต้องเก็บมาคิดหรือว่าเก็บมาวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะเนาะปีนี้ แต่การงานค่อนข้างเด่นทีเดียวค่ะ คาดว่านะคะ จะได้รับการไว้วางใจให้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หากท่านใดที่เป็นข้าราชการเนาะก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะ ปีนี้ ส่วนสำหรับท่านที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวเนาะมองว่าโดยรวมปีนี้อาจจะได้กำไรงามนะคะ ปีนี้นะคะ คู่ค้าหุ้นส่วนในช่วงต้นปีเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ แต่ในช่วงท้ายปีอยากให้ระวังนะคะ ในเรื่องของปากเสียงหรือว่าการมีข้อความคิดเห็นหรือไอเดียต่างๆที่อาจจะไม่ตรงกันเนาะ เช่นเดียวกันกับผู้ที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงต้นปีอาจจะ สบายๆชิลๆเข้ากับเพื่อนได้ดีแต่ ตอนหลังๆเนี่ยในช่วงท้ายปีอาจจะมีปากเสียงกันบ้างนะคะ อย่างที่เห็นตามไพ่เนาะตรงหกไม้เท้าเนี่ยค่ะจะบ่งบอกได้ถึงความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นทำโปรเจกต์ได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีหรือ หน้าที่การงานของเราเนี่ยได้รับการโปรโมทได้รับการแต่งตั้งนะคะให้มีตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือได้รับการรับเงินเดือนเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะปรับฐานเงินเดือนสำหรับผู้ที่กำลังหางานใหม่กำลังว่างงานนะคะหรือว่ารอคำตอบจากการสัมภาษณ์งานต่างๆคาดว่าภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนของต้นปีนี้แหละที่เราจะได้รับข่าวดีนะคะเป็นข่าวที่เราพอใจเป็นงานที่เราคาดหวังไว้นะคะหรือว่าใครก็ตามที่ไปสอบเข้า เรียนต่อหรืออะไรเนี่ย ก็จะได้รู้ข่าวดีเร็วๆนี้นะคะสำหรับน้องๆเอ่อ ที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะคะ โอเคส่วนช่วงท้ายปีเนี่ยจะหนักหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของเราหรืออารมณ์ของคนใกล้ตัวที่อาจจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดงุนง่านใจอารมณ์ไม่ดีหรือว่ามีปากเสียงกับคนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามเราจะต้องระวังตรงนี้ไว้ให้ดีนะคะหากใครก็ตามที่มีใครชวนไปลงทุน ต้องระวังในเรื่องของการลงทุนเล็กเอ่อไม่เล็กน้อยอะมากเลยแหละ ศึกษาข้อมูลเองให้รอบคอบนะคะไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้น Forex หรือว่าคริปโตหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะลงทุนในธุรกิจลงทุนในการซื้อทองซื้อนู่นซื้อนี่เราก็ศึกษาตลาดเองนะคะทำความเข้าใจเองให้ดีที่สุดเพราะว่ามันจะมีไพ่เตือนขึ้นมาถึง การที่อาจจะถูกหลอกได้หรือว่าทรัพย์สินเสียหายได้เช่นกันนะคะ ในด้านของความรักนะคะครึ่งปีแรกถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วก็จะ ดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรมากมายไม่มีมือที่สามไม่มีเรื่องทะเลาะ อะไรกันให้ต้องขุ่นข้องหมองใจนะคะแต่ว่าในช่วงท้ายปีเป็นต้นไปก็อยากจะให้ระวังกันในเรื่องของคำพูดการใช้วาจานิดนึงอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เรา เอ่อไม่รักเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่า มันมีอะไรที่ เราดุเกินไปไหมหรืออะไรยังไงนะคะต้องคอยปรับกันในเรื่องของคำพูดนิดนึงเพื่อไม่ให้เขาน้อยใจเนาะ สำหรับคนโสดหรือว่าคนที่มีคนคุยคุยนะคะก็มีแววมากเลยว่าจะได้ดำเนินความสัมพันธ์ต่อคนที่โสดสนิทก็อาจจะมีใครเข้ามาสักคนนะคะซึ่งเป็นคนที่นับว่าดีเลยแหละ เป็นคนที่เราไว้ใจได้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งแฟนเป็นได้ทั้งพี่น้องนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบคำทำนายของกองพระจันทร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ติชมกันได้ค่ะอยากได้หัวข้ออะไรในครั้งหน้า สามารถบอกได้เลยที่ใต้คอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองพระอาทิตย์มานะคะ เรามาดูกันค่ะว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในดวงชะตาของคนที่เลือกกองพระอาทิตย์มานะคะ ชาวกองนี้นะคะหลายๆคนเนี่ย เวลาทำงานเนี่ยปีที่ผ่านมาบางทีมีเรื่องให้คิดเยอะ มีเรื่องหนักใจเยอะ เราก็แบบหลุดสติหลุดโฟกัส มีเบลอเบลอบ้าง มีหลงลืมอะไรหลายๆอย่างบ้างนะคะทำให้เราเนี่ย ไม่ค่อยมีสมาธิเนาะ ปีที่ผ่านมาก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ทันได้คิดไม่ทันได้วางแผนเนาะเงินก็ไม่ค่อยจะพอใช้สักเท่าไหร่ ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักก็มักจะไม่ค่อยสมหวังนะคะ เพราะว่าเจอคนเจ้าชู้ เจอคนที่รักซ้อนรักสามเศร้านะคะ มาจีบมาติดพันนะคะทำให้เราเนี่ยมีทุกข์ทางด้านความรักมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ เรามาดูกันในส่วนของด้านการงานปีนี้กันดีกว่าค่ะ คิดว่านะคะ ในส่วนของการงานปีนี้จะดีพอใช้นะคะ แต่ว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรมากจนถึงขั้นแบบว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรขนาดนั้นเนาะ ดีที่สุดสำหรับปีนี้อาจจะเป็นการปรับขึ้นเงินเดือนนะคะ หรือว่าเราเริ่มคิดเริ่มที่จะอดออม แล้วก็วางแผนทางการเงินมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ ต้องทำแล้วแหละ ซึ่งก็จะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณคิดว่าโอเค ปีนี้ฉันต้องเริ่มประหยัดแล้วแหละ ปีนี้ฉันต้องเริ่มทำบัญชีหรือว่าตรวจสอบการใช้เงินของตัวเองนะคะ ว่าหมดไปกับค่าอะไรบ้างเนาะ ปีนี้นะคะจะเป็นโอกาสที่เหมาะถ้าหากใครนะคะกำลังมองหาช่องทางรายได้เสริม หรือว่าทำงานพิเศษอื่นๆนะคะ งานที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยอาจจะมี potential มากพอที่จะส่งเสริมกับงานหลักของคุณด้วยนะคะ ซึ่งมันก็จะออกแนวๆเหมือนแบบ เป็นนักบัญชีตรวจสอบบัญชีหรือว่าเอองานการงานเกี่ยวกับการเงินนะคะ ที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนหรืออะไรต่างๆ เช่นขายประกันก็ได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าในไพ่โดยรวมนะคะ เรื่องของสุขภาพจะไม่ได้ขึ้นมาชัดเจนเนาะว่าต้องดูแลตัวเองขนาดไหนแต่เรื่องของการทำงานหนักมีอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็หาเวลาพักผ่อน หาเวลา ว่างๆใช้ชีวิตแล้วก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะทิศทางในอนาคตนะคะ ช่วงนี้ถึงเมษาสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเซลล์นะคะ อาจจะได้มีโอกาสมีลูกค้ารายใหญ่ หรือว่ามีลูกค้าที่คุยกันแล้วโอเคนะคะ ไม่เรื่องเยอะไม่ประสาทเสียนะคะเข้ามา หรือถ้าคุณทำงานออฟฟิศนะคะ การประสานงานการเจรจาก็จะบรรลุผลด้วยดีนะคะ หุ้นส่วนหรือคนร่วมงานก็จะปรองดองกันดีในช่วงนี้นะคะ ไม่มีใครเตะตัดขาใครนะคะ เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องติดต่อแผนกอื่นๆ หรือว่าดำเนินงานกับหลายฝ่ายเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงนี้ถึงเมษาชาวกองนี้นะคะ ช่วงต้นปีนี่แหละเป็นช่วงที่บอกได้เลยว่าโอ้สาลิกาลิ้นทองสุดๆพูดอะไรนะคะ เป็นรายได้ พูดอะไรคนก็เชื่อพูดอะไรคนก็รู้สึกว่าอยากซื้อของอยากจะแบบอุดหนุนเราอยากจะแบบว่าร่วมงานกับเรานะคะ เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าคำพูดคำจาเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ เรามาดูทางด้านความรักกันบ้างจากเดือนนี้ถึงเมษานะคะใครที่ยังโสดอาจจะมีสิทธิ์เตาะสำเร็จนะจ๊ะ เล็งใครไว้อย่ารอช้านะจ๊ะลองพูดคุยลองทักเขาไปดูก่อนนะคะมีโอกาสได้สานต่อนะจ๊ะ สำหรับคนมีคู่ใครที่โกรธกันมาก่อนแตกหักกันมาหรือว่าเพิ่งเลิกลากันไปนะคะก็มีโอกาสว่า จะได้กลับมาเจรจากลับมาพูดคุยกันแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นคืนดีนะอาจจะ เอ่อเรียกว่ายังไงอะหายหายงอนและ ถัดมานะคะหลังช่วงเดือนเมษาอาจจะเป็นประมาณพฤษภาถึงกรกฎาเนาะในช่วงนี้ค่ะอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของแผนกที่ทำงานอยู่หรือว่าการโยกย้ายเอ่อ ที่อยู่อาศัยนะคะซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปหรอกแต่มันเหมือนมีความจำเป็นมีเหตุจำเป็นให้ต้องโยกย้ายนะคะ บางท่านอาจจะมีอาการเบื่องานนะคะอยากหางานใหม่อยากย้ายที่ทำงานก็เป็นไปได้ ส่วนทางด้านการเงินก็แลดูไม่ค่อยรุ่งเช่นกันในช่วงพฤษภาถึงกรกฎาเนาะหากใครที่ชอบเล่นเสี่ยงรางวัลเสี่ยงโชคก็อยากให้พักบ้างนะคะเพราะว่าในช่วงนี้อาจจะมีแต่เสียเนาะ ส่วนในด้านของความรักนะคะเดือนนี้มองว่าคนมีคู่ต่อเนื่องจากไพ่ใบก่อนหน้าที่เป็นช่วงต้นปีถึงเมษาเนาะใบนี้อาจจะบ่งบอกถึงว่าเราตัดสินใจแล้วแหละที่จะเดินจากออกมาหรือว่าจบปัญหาคาราคาซังต่างๆที่ง้อแล้วไม่สำเร็จหรืออะไรก็ตามนะคะที่พยายามจะสื่อสารกันแล้วมันเหมือนเหมือนมัน ยังคงเป็นไปไม่ได้นะคะ เราก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวฉันตัดสินใจเลือกที่จะเดินออกมาดีกว่า ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ต่อเนื่องนะคะสำหรับคนที่ต้องการย้ายงานในใบก่อนหน้านี้ช่วงพฤษภาถึงกรกฎาเนาะมองว่าสิงหาจนถึงตุลาเนี่ยเราอาจจะได้ฤกษ์งามยามดีแล้วแหละหาออฟฟิศใหม่ที่ถูกใจหรือว่าได้งานใหม่ที่เอ่อโอเคแล้วแล้วเราก็จะเลอะก็คงได้ย้ายนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ของการโยกย้ายอยู่เนาะอาจจะต้องมีการปรับตัวปรับสมดุลใหม่กันสักนิดนึงสำหรับที่ใหม่ที่เรากำลังจะไปนะคะ สำหรับในด้านการเงินนะคะตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไปก็ยังคงเก็บเงินไม่อยู่นะทั้งๆที่ตอนต้นปีเนี่ยเราก็พยายามแล้วว่าเราจะวางแผนการเงินให้ดีขึ้นนะคะในปีนี้ มารู้ตัวอีกทีอ้าวสิงหาแล้วเหรอยังเก็บตังค์ไม่ได้เลย <laughs> แฮ่ ในด้านของความรักนะคะคนโสดบางทีเราเดินทางไกลเนาะอาจจะพบเจอหรือได้พูดคุยกับคนใหม่ๆได้รู้จักทำความรู้จักกันแล้วก็อาจจะแบบสานต่อเป็นเพื่อนกันก็ได้หรือว่าได้มิตรภาพใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะถ้าใครที่เก่งพอจะประคับประคองผ่านช่วงที่ผ่านมาได้ในช่วงนี้ก็ยังคงไม่หวานแหววอยู่นะคะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ยังคงมีทะเลาะกันบ้างประปรายจุกจิกจุกจิกนะคะ ทำให้เรา ยังเก็บมาคิดยังเก็บมาคิดเอ่อเสียใจอยู่นะคะสุดท้ายนะคะใบสรุปเป็นสองดาบเนาะไม่ว่าจะเรื่องการงานการเรียนหรือว่าการเงินแล้วก็ความรักเนี่ยเราจะอยู่ในช่วงที่ลังเลมากๆเลยไม่รู้ว่าจะไปสาย A สาย B หรือว่าจะเอายังไงต่อไปต่อดีไหมหรือจะเลิกกันแค่นี้นะคะจะย้ายงานดีไหมหรือจะอยู่แค่นี้หรือถ้าใครที่ได้ย้ายมาแล้วก็จะเริ่มลังเลว่าเอ๊ะอันนี้มันใช่สิ่งที่เราต้องการแล้วใช่ไหมมันคือสิ่งที่เราค้นหามันคือตัวตนของเราใช่หรือยังคือเราจะเริ่มเอ๊ะสงสัยในช่วงท้ายปีนะคะ ยังไงก็ตามแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสำหรับกองพระอาทิตย์ที่เลือกเข้ามานะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามอยากคอมเมนต์นำเสนอหัวข้อ Pick a Deck ในครั้งต่อไปสามารถพิมพ์ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองสายรุ้งมานะคะภาพรวมในอดีตสำหรับคนกองสายรุ้งนะคะ สำหรับกองนี้นะคะทิศทางที่ผ่านมาในอดีตดูแล้วว่า ทั้งทางด้านการงานและการเงินเป็นช่วงที่รอคอยการประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะลงทุนทางด้านอะไรไปก็ตามนะ เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงที่ลงเงินและลงแรงเป็นพิเศษยังไม่เห็นผลชัดเจนนะคะเรามาดูกันว่าในปีนี้นะคะจากที่ลงทุนลงแรงไป เราจะได้ผลตอบแทนอย่างไรบ้างนะคะในด้านของความรู้สึกของคนรอบข้างที่มีต่อคุณนะคะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นที่พึ่งทางด้านของการให้คำปรึกษาการที่มีความคิดรอบคอบกระตือรือร้นหลายๆอย่างเนี่ยบางทีคุณทำให้เพื่อนรู้สึกสบายใจนะคะที่จะเล่าเรื่องต่างๆหรือว่ามาปรึกษาอะไรกับคุณได้ตลอดรวมทั้งเรื่องของการลงทุนการเงินต่างๆนะคะในด้านของความรักปีที่ผ่านมาก็เรื่อยๆเอื่อยๆนะคะ ไม่ค่อยมีความหวานกันเท่าไหร่ไม่ค่อยแสดงความรักความโรแมนติกกันนะคะแต่ก็สำหรับคนมีคู่ยังถือว่ายังรักมั่นคงนะคะ ส่วนคนโสดก็เหมือนกับว่าปีที่แล้วก็นิ่งๆอะไรที่ นิ่งเป็นพิเศษคนคุยที่นิ่งหรือความโสดที่นิ่งนะคะไม่มี ไม่มีอะไรแบบว้าวเลยนะคะ ความต้องการของเราในปีนี้นะคะเราอาจจะรู้สึกว่า อยากรับงานเพิ่มอยากมีโปรเจกต์อื่นๆนะคะถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานในออฟฟิศเนี่ยก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันนะที่จะได้ งานที่เราก็ไม่ได้คาดหวังเนาะแต่ว่าเขาอะเห็นว่าเราอะมีคุณสมบัติหรือว่ามีความสามารถที่จะสามารถทำสิ่งสิ่งนี้ได้นะคะเขาก็จะเหมือนกับโยนงานมาให้เราเนาะ ซึ่งหลายๆท่านก็จะมีความกังวลว่าเอ๊ะงานใหม่ที่เราจะได้รับมอบหมายเนี่ยมันจะทำได้จริงไหมเราจะเครียดกับมันมากเกินไปไหมเพราะว่าเราก็มีงานอื่นๆอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะวิตกถึงขั้นแบบเอามาคิดมากจนนอนไม่หลับหรือว่ามีความกลัวว่าเอ๊ะเพื่อนในทีมหรือเพื่อนคนอื่นๆในแผนกเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นเด็กพิเศษหรือเปล่าหรือเราเป็นคนที่อยู่ดีๆทำไมเขาถึงให้งานนี้กับเรานะคะมองดูแล้วมันก็น่าจะเป็นโปรเจกต์พิเศษโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งเลยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจไม่ค่อยถูกนะคะว่าเอ๊ะเราจะเลือกที่จะรับงานนี้ไว้ดีไหมมันจะส่งผลดีกับเราแน่ไหมนะคะ สำหรับชาวกองสายรุ้งนะคะทิศทางในอนาคตต้นปี ตอนนี้จนถึงเมษายนนะคะการงานไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ไม่ได้ก้าวหน้าแต่ก็ไปได้เรื่อยๆนะคะยังไม่หนักมากซึ่งคาดว่าโปรเจกต์นั้นน่ะที่จะทำให้เรา เอ่อเกิดความลังเลเนี่ยอาจจะมาในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินก็ยังคงมีใช้เรื่อยๆนะคะหมุนได้จ่ายคล่อง ทางด้านของความรักกันบ้างในช่วงต้นปีแรกถ้าหากยังโสดนะคะ ก็อาจจะยังมีความหวังนะคะ แต่ก็ยังเหงาๆอยู่เนาะยังคงแบบ ไม่ค่อยเจอคนที่เราชอบสุดๆ หรือคนที่เรารู้สึกว่ามันใช่เป๊ะอะไรเงี้ยยังไม่มีนะคะ ยังอยู่กับเพื่อนยังสนุกกับการใช้ชีวิตโสดอยู่นะ ซีรีส์ถัดไปนะคะ หลังเดือนเมษาก็คือช่วงพฤษภาถึงกรกฎานะคะ ท่านอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะสำหรับท่านที่ประกอบธุรกิจแล้วก็มีการลงทุนเอาไว้นะคะ อาจจะได้รับการปันผลได้รับ ค่าตอบแทนหรือว่าผลประโยชน์ที่แบบว่าเราคาดหวังไว้นะคะสำหรับใครที่กำลังจะขายบ้านขายที่ดินขายคอนโดนะคะ ก็มีโอกาสว่าจะสามารถมีลูกค้าหรือว่าสามารถขายได้ในช่วงนี้แหละนะ ก็ทำมาค้าขายคล่องนะคะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจการเงินก็จะได้เงินก้อนโตมีการพัฒนามีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ในช่วงของกลางปีเป็นต้นไปนะคะ อาจจะไพ่ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสิบดาบแต่ว่าอยากจะให้ระวังกันไว้นะคะเตือนกันไว้ก่อนเนื่องจากว่าการมาดูดวงเนี่ยก็เหมือนเป็นการรู้ล่วงหน้าเนาะระวังอุบัติเหตุระวังการเจ็บป่วยหนักหรือว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยก็ให้ระมัดระวังออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะพักผ่อนให้เพียงพอจะได้ไม่เจ็บหนักเนาะดีกว่าว่าหาเงินมาตั้งนานเนี่ยต้องเอาไปจ่ายให้คุณหมอหมดนะคะหรืออีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้นะคะ ใครไปไหนมาไหนก็ตรวจตาทรัพย์สินให้เรียบร้อยนะคะ อย่าวางอย่าลืมทิ้งขว้างไว้ตรงไหน เพราะว่าอาจจะหมายถึงทรัพย์สินเสียหายหรือว่าของหายได้เช่นกันนะคะ ในเรื่องของความรัก ถ้าหากใครที่เจ้าแจ๊มาทั้งปีแล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่หนักหน่อยอาจจะมีการทะเลาะกันรุนแรงนะคะ หรือว่ามีความเข้าใจผิดกันหลายอย่าง อาจจะชีวิตไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ เป็นซีรีส์ที่ต่อเนื่องกันนะคะในช่วงท้ายปีหลังจากตุลาเป็นต้นไปนะคะ เราจะเริ่มคิดวิเคราะห์พิจารณาเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตได้อย่างถี่ถ้วนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือความรักนะคะ เราจะเริ่ม เอ่อ ไตร่ตรองถึงเหตุผลต่างๆว่าทำไมเราถึงเลือกเส้นทางนี้ทำไมเราถึงอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินก็เช่นกันเราจะ เอ่อเก็บอยู่เก็บ ไม่สุรุ่ยสุร่ายเท่ากับตอนช่วงที่ผ่านๆมาแล้วนะคะธุรกิจการงานอาจจะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยช่วงนี้แต่ว่าประสบความสำเร็จดี ก็คือว่าอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้างแหละให้เราต้องแก้ไขนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเก่งและมีความสามารถก็จะสามารถผ่านมันไปได้นะคะ ในด้านของความรักนะคะ คนโสดมองว่ายังโสดต่อไปอีก เพราะว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันก็สบายดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องอะไรยังไงมากมาย แฮปปี้กับชีวิตตรงนี้ส่วนในเรื่องราวของความรักของคนมีคู่ในช่วงหลังตุลาคมนะคะในช่วงของท้ายปีเนี่ย บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเออเราอะเริ่มไต่ตองเริ่มใช้สมองมากกว่าหัวใจแล้วในตอนนี้นะคะ เริ่มคิดว่าการกระทำของเขาหรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่เราพบเห็นหรือว่าได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยมันไม่ค่อยจะเป็นแนวของเราเท่าไหร่นะ ก็ยังอยากให้ประคับประคองคอยดูกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าในไพ่นี้ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเราจะเลิกรากันไปที่ไหนยังไงนะคะ ลองดูทิศทางในอนาคตอีกทีค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสนุกรับชมคลิปวิดีโอขอขอบคุณไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอ อยากได้หัวข้ออะไรในครั้งถัดไปสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ